มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 29 ปัดกรอกน้ำสีเหลืองอ่อนเข้าปากหน้าตาเฉยราวกับนั่นเป็นน้ำชาเวลานั้นไม่ใช่เวลาเที่ยงวันอันเขากลับมารับประทานอาหารและรีบกลับ การดื่มเป็นแก้วที่สองทำให้คุณนายเปรมเหลือบตาขึ้นมองทักว่า ยังไงดื่มตั้งแต่เที่ยงเที่ยวลูก ฮะ อะไรตอบออกมาได้ไม่รู้เรื่อง ท่านบ่น แล้วไม่กินข้าวหรือยังไงจะเย็นเสียหมดแล้วนะจ๊ะหนูเพื่อนอุตส่าห์ลงมือผัดเมื่อได้ยินเสียงรถแกมาจอดนี่เองอยากให้กินร้อนๆจะได้กินมากๆลองดูสิลูกแม่ไปได้ปูทะเลมา 3-4 ตัว แพงไหมครับคุณแม่ ไม่รู้สิ อ้าว ก็แม่ได้มาเปล่าๆนี่จ๊ะไม่ต้องควักกระเป๋าออกซื้อ แหมดีจริงทีนี้คุณแม่ออกตลาดทุกวันสิครับ ปัดติดตลก อ๋อถ้าหวังจะได้รับแจกอาหารทุกวันแล้วก็เห็นจะผิดหวังละจ้ะเพราะไม่มีใครเข้ามาตั้งโรงงานอยู่ที่นั่น ท่านหัวเราะเบาๆปูนี่ปลัดวราแบ่งให้มาหรอกไม่รู้ว่าแกไปได้มาจากไหนเหมือนกัน ปัดขมวดคิ้วแล้วคลายออกโดยเร็วคงได้มาจากพิษณุโลกกระมังครับเข้าไปพิษณุโลกเมื่อคืนก่อนจะกลับคงเจอปูลงจากรถไฟพอดี อาจจะเป็นได้ พอเห็นแม่เข้าทำท่าดีอกดีใจใหญ่บอกฝากหิ้วปูมาบ้านเราด้วยแม่ก็ไม่รับหรอกนะที่แรกน่ะให้แกเอากลับไปบ้านแกเถอะเพราะมีน้อยแกว่าที่บ้านแกไม่มีคนทำอร่อยอร่อยเหมือนที่บ้านเราถ้าหากแม่กลัวแกไม่ได้กินปูแกจะขอตามมากินเย็นด้วยสักมื้อก็แล้วกัน คุณนายเปรมหัวเราะเหมือนนึกขันสหายของบุตรชาย แม่นึกเอ็นดูบ้านคนโสดคงจะอัตคัดจริงอย่างที่แกโอดครวญก็เลยชวนแกมากินข้าวเย็นด้วยจริงๆวันนี้กลับแต่วันหน่อยสิลูกแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหนูเพื่อนเขาจะจัดการยังไงกับเจ้าปูที่เหลือนั่น ปัดยิ้มเข้ารินน้ำสีเหลืองแก่ออกจากขวดลงแก้วผสมโซดาตามลงไปทำให้มารดาต้องเบิกตากว้างอย่างตกอกตกใจ เอ๊ะ แล้วมันเรื่องอะไรมานั่งกินเหล้าเป็นว่าเล่นอย่างนี้ล่ะจ๊ะตาปัดนี่มันยังไม่ทันจะบ่ายโมงด้วยซ้ำรอไว้ตอนเย็นจะกินพร้อมปลัดวราแม่ไม่ว่าหรอกนะไม่เอาน่า ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ ไม่เป็นไรยังไงกันเดี๋ยวก็จะออกไปทำงานตากแดดอีกนะอย่าลืมไม่เป็นไรจริงๆครับเพราะวันนี้ผมเหนื่อยมากเหลือเกินตอนบ่ายจะไม่ออกไปทำงานอีกแล้วชายหนุ่มยกแก้วเหล้าขึ้นจิบถึงอย่างนั้นก็เถอะเหนื่อยมากก็ควรกินข้าวผัดปูนี่เสียแล้วนอนพักไม่ใช่กินเหล้า2 แก้ว3 แก้วอย่างนี้ คุณนายเปรมมองดูบุตรชายด้วยสายตาตำหนิแม่ไม่ได้แกล้งกวนใจหรือริดรอนอิสรภาพของแกหรอกนะแกโตมากเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เป็นผู้ใหญ่นี่แหละทำให้แม่ต้องเตือนเกรงใจหนูเพื่อนเขาบ้างสิลูก ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับคุณแม่ ปัดหัวเราะหึหึอยู่ในคอหรือเขาฟ้องร้องผมกับคุณแม่ว่ายังไง โธ่หนูเพื่อนนะหรือจะรู้จักฟ้องร้องใครเป็นวันหนึ่งวันหนึ่งพยายามสอดสายสายตาหาแต่งานทำแกไม่เห็นหรือว่าบ้านเราเปลี่ยนไปพอแรงเมื่อเช้าเห็นสั่งให้ประยงรีดม่านบังตาชุดใหม่พอดีจะได้เปลี่ยนอวดปลัดวราเสียเย็นวันนี้เลยอุตส่าห์ใช้เวลาว่างวันละเล็กวันละน้อยทำขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันไม่เคยเลยไม่เคยออกปากคุยเลอะเทอะกับเด็กนอกเหนือไปจากไต่ถามทุกสุขธรรมดากับแม่เองก็เหมือนกันถ้าไม่พูดด้วยก็ไม่ปริปากเหมือนกันสินา ถ้าเป็นผู้หญิงอื่นคงอดซักไซเรื่องผัวบ้างไม่ได้แต่นี่ไม่มีเลยสงบเสงี่ยมไม่จุนจ้านเขายิ่งดีอย่างนี้เราก็ยิ่งควรจะเกรงใจไม่ใช่หรือ ปัดก้มหน้าลงมองพื้นใช้มือหมุนแก้วเล่นมองดูเผินๆก็คล้ายกับเขาทำไปอย่างไม่มีความหมายแต่แท้จริงปัดรู้ตัวว่าตัวเองกำลังซ่อนความพลุ่งพล่านไว้เต็มความสามารถเขาใคร่จะตอบออกไปเหลือเกินว่าที่เขาไม่จุนจ้านนั่นเพราะเขาไม่ได้สนใจผมไม่อยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับผมเลยจริงๆต่างหากครับ คุณแม่อย่าหลงเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้ดีและรักษามารยาทได้เคร่งครัดน่าชมหน่อยเลย อ้าวลงมือกินข้าวเสียทีสิจ๊ะแล้วจะได้นอนพักอ้อเก้าอี้นอนของตาปัดหนูเพื่อนเขาย้ายไปไว้ในห้องกลางแล้วสิเป็นยังไงจ๊ะแกทำเบาะรองนอนให้สบายขึ้นไหมแม่ชอบสีเขียวอ่อนใส ที่แกเลือกมาทำปลอกเบาะให้แกใช้ผ้าของแกที่ติดมาจากกรุงเทพนั่นแหละเวลายัดนุ่นก็อุตส่าห์ลงมือทำเอง ปัดยิ้มอย่างดูหมิ่นเขาทำทั้งหมดเพื่อแทนคำขอบใจที่ผมไม่รบกวนเขาหรอกครับคุณแม่แล้วไอ้เก้าอี้ตัวนั้นมันมีเบาะมีอะไรสวยงามขึ้นมาก็เพราะเป็นที่นอนของผมทุกคืนทุกคืนจะได้ไม่ต้องไปนอนเบียดเขาต่างหาก การแลกผ้าปลอกเบาะสวยๆชิ้นหนึ่งกับเตียงนอนมีฟูกหนาเกือบคืบไม่ขาดทุนเลยนี่ครับ ดูดูก็เป็นเด็กที่น่าชมทีเดียวนะตาปัดแม่เกือบไม่เชื่อว่านี่จะเป็นลักษณะของลูกสาวคุณนพรัตน์กับคุณนายลำเภาเขาเศรษฐีเบาอยู่หรือเลี้ยงลูกไม่ให้หยิบโยงสำรวยได้อย่างนี้ต้องนับว่าเก่งทีเดียว แต่แม่ว่าหนูพบนั่นนะเก่งสู้หนูเพื่อนไม่ได้หรอกนะ ปัดมีสีหน้าบึ้งตึงขึ้นมาทันทีแต่คุณนายเปรมไม่ทันสังเกตท่านคงกล่าวต่อไปว่า แม่อยากให้แกเอาใจใส่เขาสักหน่อยดูเหมือนตั้งแต่มาอยู่กับเราจะยังไม่เคยย่างเท้าออกนอกบ้านเลยสักครั้งนอกจากเดินเล่นอยู่รอบๆบริเวณเท่านั้นแม่สงสารว่าจะเบื่อบ้านเร็วนักทำไมไม่ลองชวนนั่งรถออกไปไร่บ้างล่ะลูกเด็กสาวๆได้ไปพบเห็นแปลกหูแปลกตามันก็น่าสนุกทั้งนั้นแหละ แต่ผมออกไปทำงานไม่ใช่ออกไปเที่ยวเล่นสนุกนี่ครับคุณแม่ ก็เอาเมียติดรถไปด้วยสักคนหนึ่งมันจะทำให้เสียงานอะไรนักหนาแกจะทำงานอะไรของแกก็ทำไปสิคนอย่างหนูเพื่อนจะไปขัดขวางแกได้เมื่อไหร่เล่าไม่ใช่เด็กใช่เล็กจะได้ต้องอุ้มต้องหอบกันอยู่นี่นา ไม่เสียงานแต่อาจจะเสียการปกครองก็ได้ครับคุณแม่คนงานจะหาว่าผมหลงเมียจนขั้นจะออกไปทำงานก็ต้องพาติดหลังไปด้วยใครคิดอย่างนั้นก็บ้าเต็มทีละคุณนายเปรมเสียงคุณไม่ใช่พาออกไปโชว์ทุกวันเมื่อไรล่ะตาปัดอย่าโยกทำเป็นไม่เข้าใจหน่อยเลยนะพาออกไปสักครั้งพอให้รู้จักการทำงานของเราจะเป็นไรไปผู้หญิงคนนี้ไม่ทวงหรือนำความเสื่อมมาให้เราหรอกนะเชื่อแม่เถอะแกจะต้องสนใจงานของผัวอย่างดีทีเดียวล่ะถ้าปัดเชื่อแม่อีกหน่อยแกจะต้องเบาใจเพราะถ้าเจ็บไข้ลงไปหนูเพื่อนนี่แหละจะทำงานแทนแกได้ไม่เชื่อก็ลองดูสิ ปัดยิ้มเฉยทำให้คุณแม่ของเขาขอนขวับ แม่รู้นะว่าทุกอย่างที่แม่พูดเกี่ยวกับหนูเพื่อนนี่นะแกไม่เชื่อเลยสักนิดแกตะขิดตะขวงใจที่จะพาหนูเพื่อนออกไปนั่งรถเที่ยวแกกลัวถูกลูกน้องนินทาแต่ที่แม่อุรารัตน์ล่ะแกโชว์อยู่ได้แทบไม่เว้นแต่ละวันอย่างนั้นไม่มีใครนินทาสินะ นั่นเขาไปหาผมเองนี่ครับคุณแม่ผมไม่ได้พาเข้าไป ปัดรีบค้าน ก็นั่นแหละลูกน้องแกนี่มันก็แปลกอยู่เหมือนกันชอบเห็นนายของตัวมีผู้หญิงวิ่งไปพัวพันเป็นแมงวันตอมเม็ดขนุนแต่ไม่ชอบเห็นเมียนายเดินคู่กับนายท่านประชด โธ่คุณแม่จะต้องเดือดร้อนไปทำไมครับหนูเพื่อนของคุณแม่เขาไม่ใยดีต่อการไปไหนมาไหนของผมหรอกครับผมไม่เคยได้ยินเขาเรียกร้องเอาอะไรจากผมสักทีนั่นก็แสดงแล้วว่าเขาพอใจทุกอย่างแล้ว แกละพูดง่ายๆเขาไม่เรียกร้องนะสิฝ่ายเราจึงควรเอาใจใส่ดูแลอย่าให้บกพร่องธรรมดาเขาอยู่ในถิ่นใหม่มันก็จำเป็นอยู่เหมือนกันที่จะต้องทำความรู้จักคุ้นเคยกับท้องที่และผู้คนเราเป็นเจ้าของถิ่นทำไมจะต้องรอจนเขาออกปากที่เพื่อนฝูงของแกทีละ10-20 คนทำไมกุลีกุจอพาเขาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ได้ยังต้องเลี้ยงดูปูเสื่ออีกหมดเปลืองเข้าไปเท่าไหร่ได้รับคำขอบใจตอบแทนคำเดียวเท่านั้นนี่เขาเป็นทั้งเมียทำงานในบ้านตัวเป็นเกลียวเราสบายทั้งกายทั้งตาทั้งใจจะตอบแทนเขาสักนิดสักหน่อยละก็อ้างท่านั้นท่านี้ ปัดหัวเราะอย่างขบขัน วันนี้คุณแม่อบรมผมเสียใหญ่ข้อสังเกตเก่าๆที่ว่าแม่ผัวลูกสะใภ้มักไม่ลงรอยกันเห็นจะใช้ไม่ได้เสียแน่ละครับ คุณนายเปรมอดหัวเราะไม่ได้เป็นความจริงดังที่เขาว่าทุกประการท่านไม่เคยตำหนิว่ากล่าวสิ่งใดแก่ลูกชายคนเดียวมากอย่างนี้เลยความเกรงใจซึ่งเคยมีอยู่ระหว่างแม่ลูกทำให้ท่านพูดต่อไปอย่างอ่อนโยนว่า แม่ไม่ได้เข้าข้างสะใภ้มากจนเกินควรนี่นาแต่แกนั่นแหละดูตึงๆกับเขาจนแม่ร้อนใจคนเราจะยิ้มแย้มเข้าหากันเฉพาะเมื่ออยู่กันตามลำพังสองคนเท่านั้นไม่พอนี่จ๊ะเขาเป็นคนดีเราก็ควรยกย่องเอาใจให้สมกับความดีของเขาบ้างสิลูกเขาไม่ใช่คนชั้นต่ำอะไรนักหนานะจ๊ะมีเกียรติเหมือนเราเหมือนกัน ครับผมจะพยายามทำตามความต้องการของคุณแม่ ปัดเหลียวมองประตูหลังซึ่งเปิดทอดออกไปสู่ครัวแล้วนี่เขาไปไหนเสียแล้วครับ อ้าวเขารู้ว่าเราไม่ชอบหน้าเขาเขาจะมาเสนอตัวเองอยู่ทำไมล่ะคุณนายเปรมตอบอย่างไม่แยแส โธ่คุณแม่ ถ้าจะหลบเงียบอยู่ในห้องละมังในครัวเสร็จไปนานแล้วนี่ต้องการพบหรือแม่จะไปเรียกให้ปัดก้มหน้าลงยิ้มกับจานข้าวไม่ตอบว่าอะไรคาดว่าแม้ไม่ต้องตอบมารดาก็คงลุกไปเรียกรจนาไฉนเพราะท่านต้องการให้เขาได้ใกล้ชิดกับภรรยาอยู่แล้วและก็เป็นเช่นนั้นจริงๆคุณนายเปรมสู้ระงับความหมั่นไส้บุตรชายไว้ในหน้าและเดินหายเข้าไปในห้องกลางอีกครู่หนึ่งรจนาไฉนก็เดินออกมาแต่ผู้เดียวใบหน้าของหญิงสาวสงบเฉยกิริยาสำรวมต่างกับเครื่องแต่งกายที่สวมใส่อยู่คือกางเกงสีเหลืองเชิ้ตปล่อยชายลวดลายหน้าเวียนหัวคุณแม่ให้ดิฉันออกมาตามที่คุณต้องการแล้วค่ะเธอสบสายตาสามีอย่างมึนชาปัดเลิกคิ้วตักแกงจืดขึ้นซดด้วยท่าทางที่แกล้งทำให้เห็นว่าติดคอ เชิญนั่ง หญิงสาวลดกายลงนั่งหัวโต๊ะอีกด้านหนึ่งพลางนึกในใจว่าถ้ามีเก้าอี้ตัวไหนวางไกลออกไปกว่าตัวนี้อีกฉันก็จะเลือกนั่งตัวนั้น เมื่อกี้คุณแม่นั่งบรรยายสมรรถภาพของเธอเสียยาวยืดจนฉันคิดว่าฉันควรจะขอบใจเธอมากที่สละความสุขสบายส่วนตัวมาใช้เวลาทำประโยชน์ให้แก่บ้านนี้ รจนาไฉนขมวดคิ้วเมื่อฟังประโยคแรกแต่แล้วก็วางหน้าเป็นปกติ ไม่จำเป็นเลยนี่คะดิฉันเป็นผู้อาศัยจำเป็นอยู่เองที่จะต้องทำประโยชน์ให้แก่เจ้าของบ้านให้มากที่สุดจนคุ้มค่าข้าวสุกเป็นอย่างน้อยจะอยู่เปล่าไม่ได้ แต่คุณแม่ท่านชมเชยเธอด้วยเหตุผลอื่นด้วยเหตุที่เธอเป็นสะใภ้ของท่าน รจนาไฉนหน้าแดงแต่พยายามข่มไว้อย่างเต็มความสามารถ จะด้วยเหตุใดก็ตามดิฉันขอบพระคุณในความเมตตาของท่านค่ะ แล้วหาเวลาขอบคุณกันเองเถิดปัดรวบช้อนส้อมยกแก้วน้ำขึ้นดื่มข้าวผัดปูอร่อยมากขอชมเชย หญิงสาวนิ่ง เป็นเคราะห์ดีของบ้านนี้ที่มีผู้อาศัยอย่างเธอเพราะทำให้เจ้าของบ้านได้อาศัยบารมีพลอยมีโอกาสได้ลิ้มรสปูทะเลไปด้วย ทำไมจึงจะต้องเป็นบารมีของดิฉัน รจนาถามด้วยความสนเท่คุณแม่ท่านเป็นผู้นำมาจากตลาดดิฉันรับทำตามหน้าที่เท่านั้นเอง ท่านบอกฉันว่าวราฝากมาให้เธออย่างนี้จะไม่เรียกว่าฉันได้อาศัยบารมีเธอแล้วจะให้เรียกว่าอะไร เพราะถ้าลำพังตัวฉันเองปลัดวราคงไม่คิดจะฝากปูมาให้กินเป็นแน่ เขากล่าวจบพร้อมกับหัวเราะอย่างขบขันรจนาไฉนเม้มริมฝีปากแน่นเสียงหัวเราะของเขาบาดหูพอๆกับคำพูดอันแสนจะบาดใจไม่มีสามีภรรยาคู่ใดไหนดอกที่จะมานั่งพูดกันด้วยเรื่องเช่นนี้นอกจากสามีที่คิดแต่จะเย้ยหยันเหยียดหยามเธอเล่นเป็นของสนุกอย่างในปัฐมกุล คุณปลัดวราตั้งใจฝากปูมาให้คนทั้งบ้านกระมังคะแต่ถ้าเธอตั้งใจฝากมาให้ดิฉันจริงๆก็นับว่าเป็นวาสนาของดิฉันที่ได้อาศัยบารมีเจ้าของบ้านนี้รู้จักคุ้นเคยกับคุณวราเช่นเดียวกันวราเป็นคนมีอนาคตไกลคนหนึ่งเขาสอบได้รัฐศาสตร์และสมัครออกมารับราชการส่วนภูมิภาคทันทีอย่างช้าที่สุดอีกประมาณ2 หรือ 3 ปีต้องได้ตำแหน่งนายอำเภออย่างไม่มีปัญหาเป็นคุณนายนายอำเภอคล่องๆสักพักเดียวจะช่วยให้ผ่านชั้นเอกได้สบายตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ไปไหนเสีย รจนาไฉนมองอาการยิ้มยิ้มของเขาอย่างขุ่นเคือง ดิฉันไม่เข้าใจเลยเธอพูดด้วยเสียงสั่นสะท้าน ไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณมานั่งพูดถึงวราให้ดิฉันฟังด้วยเหตุใด อ้าวเขาเลิกคิ้วทำท่าฉงนสนเท่ก็หนุ่มโสดและอนาคตดีอย่างวรานี่มีไม่มากคนนักฉันว่าเขาควรแก่ความสนใจนี่นะ ถ้าคุณเห็นว่าเขาควรแก่ความสนใจคุณรับรู้ไว้เพียงคนเดียวก็พอ ปัดหัวเราะอย่างขบขันอีกครั้งหนึ่งฉันรับรู้หรือสนใจเพียงคนเดียวไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาดอก ริมฝีปากของหญิงสาวสั่นระริกด้วยความโกรธ อนิจจาเขาช่างเป็นผู้ชายที่ไร้กาจจนคิดไม่ถึงมีทางใดจะหมิ่นยามรจนาไฉนได้ดูเหมือนเขาจะไม่เว้นเขาชิงชังเธอหรือถ้าเขาคิดว่าเธอเป็นมารขัดขวางความสุขของเขากับอุรารัตน์เขาจะแต่งงานสู่ขอเธอทำไมดีละเมื่อเธออยู่ของเธออย่างสงบเสงี่ยมเช่นนี้แล้วยังไม่พอใจอยากจะกวนให้ภาวะการตึงเครียดขุ่นข้นอยู่เสมอ เราก็จะลองทำตามความประสงค์ของเจ้าของบ้านดู ถ้าวราต้องการประโยชน์จากความเป็นหนุ่มเนื้อหอมของเขาและถ้าดิฉันสนใจดิฉันจะเชื่อความสามารถของตัวเองค่ะ ว่าจะค้นคว้าประวัติของเขาได้โดยไม่ต้องมีคนชักนำ จริงสิฉันก็ลืมไปสนิทว่าเธอเจนสังคมพอที่จะไม่ต้องการคำแนะนำจากใครยังไงยังไงแล้วก็ค่ำวันนี้ขออาศัยบารมีปลัดวรากินอาหารอร่อยๆสักมื้อหนึ่งเถอะนะ เขาหัวเราะอย่างรื่นเริงสนุกสนานราวกับได้ชมงานมหกรรมอันแสนสนุกคุณนายเปรมโผล่หน้าออกมายิ้มอย่างเอ็นดู ตะปัดเมากลางวันแล้วสิยายหนู ดื่มเข้าไปตั้งหลายแก้วนี่ช่วยหาตะพดเหวี่ยงเวียงไว้อย่าให้ลืมตัวได้ละดีแม่หนวกหู รจนาไฉนรู้สึกอยากจะทำตามคำสั่งของท่านเป็นกำลัง